สวัสดีครับพบกับผมต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูการรีวิวแกะกล่องรถพรวนดิน Rhino Pro เจ็ดแปดศูนย์ คันนี้กันนะครับ ว่าข้างในกล่องเนี่ยจะมีอุปกรณ์อะไรแถมมาให้บ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม ครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่แถมมาให้ในกล่องเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดูนะครับ เริ่มอันดับแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือจะเป็นชุดล้อเหล็กนะครับ ตัวนี้หนึ่งคู่เหมือนกันที่แถมมาให้นะครับ อ่า แล้วก็จะเป็น ชุดล้อหน้าคู่หน้านะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ จะเป็นชุดกันสะบัดกันส่ายของด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ตัวเอ่อเขาเรียกว่าปรับระดับสูงต่ำ ในส่วนของตัวนี้ก็เป็นคางหมูเล็กนะครับ ก็เป็นชุดด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กเกียร์นะครับ ที่อยู่ด้านนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราค่อยเอามาประกอบกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นแกนล้อของตัว ใบพรวนนะครับ แล้วก็ใบพรวนสอง สองชุด นี่คือใบพรวน ก็ประกอบทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบวิธีให้ดูกัน ก็จะเป็นล้อเหล็กเล็กเหมือนกัน ตัวนี้ก็มาให้คู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดใบเขาเรียกว่าใบสาดอ่าใบสาดนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายสุดเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดยางยางตันนะครับตัวนี้จะมาให้หนึ่งชุดนะครับด้านหน้าประมาณนี้มาด้านในกันบ้างตัวนี้ก็จะเป็นบังโคลนนะครับบังโคลนคู่ซ้ายขวา ตัวบังโคลนเดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูแล้วก็ชุดหน้ากากนะครับตรงนี้หน้ากากของเครื่องตัวรถ ก็จะเป็นชุดกรองนะครับกรองอากาศแห้งนะครับเป็นแบบกรองยาวครับแล้วก็จะมีพวกน็อตในส่วนของที่ใส่ในชุดกรองด้วยนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือแล้วก็น็อตทั้งหมดที่จะต้องใส่ประกอบก็จะอยู่ในถุงนี้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไขควงประแจนะครับหรือว่าเป็นตัวบล็อกหัวเทียนจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับอ่าตัวนี้เราก็จะแถมมาให้เหมือนกันก็จะเป็นตัวใส่น้ำมันเครื่องใส่น้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็พร้อมกับใบรับประกันแล้วก็คู่มือ ตัวนี้ก็แถมมาให้ด้วยนะครับ มาในส่วนของตัวชุดด้านตัวรถนะครับก็จะเป็นในชุดแฮนด์นะครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้ประกอบมาให้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบกันให้ดูกันนะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะไปประกอบแต่ละส่วนให้ดูกันครับ